สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ ดวงเด่นรายวัน 23 พฤศจิกายน 2566 ราศีใดเดินทางแล้วดี จะมีโชคลาภ ราศีไหนรักหวานมาก คนโสดจะถูกขอแต่งงานไม่ทันตั้งตัว ดวงเด่นรายวัน วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 คำทำนายดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ลัคนาราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ ได้ลาภจากการเดินทาง มีเงินใหม่ๆเข้ากระเป๋าจากหลายช่องทาง เหมาะเอาเงินไปต่อเงิน เรื่องงานต้องขยันให้มากขึ้นจึงจะรักษาตำแหน่งไว้ได้อย่างมั่นคง ด้านความรักลงตัว คนรักทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ ได้ลาภจากเพศตรงข้าม การเงินหมุนเวียนคล่องมือดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ ติดต่อเรื่องงานทำให้หงุดหงิด ต้องทำใจให้ร่มๆ ด้านความรักดีต่อใจ คนโสดพบคนถูกใจที่เป็นคนใกล้ตัว สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมิถุน 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเดินทาง ลาภที่ว่านี้อาจเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้ หรือเป็นลู่ทางทำมาหากินดีๆก็ได้ การเงินหมุนเวียนพอไปได้ ค้าขายไม่ผิดหวัง ด้านความรักหลายคู่ได้เวลาสร้างครอบครัวอย่างจริงจัง สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกรกฎ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน หลายคนต้องเดินทางไกลเพื่อติดต่อเรื่องงาน แม้ไม่อยากเดินทางแต่ก็ต้องเดินทางเพื่อความอยู่รอด การเงินเสี่ยงรั่วไหลไปกับเพศตรงข้ามมีเรื่อง ใช้จ่ายเกินงบ ด้านความรักอาจมีการงอนกันให้เห็น สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน ได้ลาภจากการเดินทาง ยิ่งเดินทางไกลยิ่งได้เงินดี คนรอบข้างพึ่งพาได้ เหมาะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง การเงินไร้ปัญหาที่จ่ายไปจะได้คืน ด้านความรักต้องค่อยเป็นค่อยไป ใจร้อนจะมีแต่ปัญหา สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกัน 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน เรื่องเงินได้ผลตอบแทนเป็นบวก ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทุกรูปแบบให้ผลตอบแทนดี มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมากนัก มีงานให้รับผิดชอบมากขึ้น คนรักอยู่ในสายตาไว้ใจได้ สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ มีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว เดินทางแล้วดีเพราะจะมีโชคลาภเกิดขึ้น บางคนได้เงิน บางคนได้ลู่ทางทำมาหากินสร้างรายได้ให้มากขึ้น ทำธุรกิจออนไลน์จะเริ่มเห็นผลด้านความรักน่าอิจฉา สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน หลายคนกังวลใจเรื่องงานไม่รู้จะถูกเลิกจ้างเมื่อไหร่ การหาอาชีพสำรองไว้จึงเป็นทางเลือกที่ดี ควรหาความรู้เรื่องค้าขายออนไลน์ไว้ อีกหน่อยอาจทำรายได้มากกว่างานประจำ ความรักพาคุณเดินมาถูกทาง สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน การเงินหมุนเวียนอยู่ในเกณฑ์ดี ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไร แต่มีเรื่องหงุดหงิดตั้งแต่เช้า คนในครอบครัวสร้างปัญหา คนที่ทำงานพึ่งพาอาศัยได้ยาก ศัตรูคู่แข่งจ้องเล่นงาน คนโสดมีใครมาบอกรักอย่าหลงเชื่อ สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน ได้ลาภจากเพศตรงข้าม การเงินหมุนเวียนพอไปได้ หลงลืมสิ่งต่างๆได้ง่าย ทำงานกับเครื่องจักรต้องระวังเป็นพิเศษ เสนองานต่อที่ประชุมระวังสื่อสารผิดพลาด ด้านความรักติดลบ หลายคู่งอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดวงชะตาให้คุณและโทษพอกัน ได้ลาภจากผู้สูงอายุและคนในครอบครัว ขอความช่วยเหลือเรื่องงานจะไม่ผิดหวัง การเงินเริ่มเข้าที่ มีใช้จ่ายไม่ขาดมือ คนค้าขายเริ่มยิ้มได้ ด้านความรักขาดความชัดเจน คนโสดอย่าไว้ใจเพศตรงข้าม สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น ลัคนาราศีมีน 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดวงชะตาให้คุณมากกว่าโทษ การเงินไร้ปัญหา มีเงินใหม่ๆหมุนเวียนเข้ากระเป๋า หลายคนได้โอกาสทำงานสำคัญ นำเสนอตัวเองให้ดีหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงมากขึ้น ความรักจัดว่าหวานมาก คนโสดหลายคนจะถูกขอแต่งงานแบบไม่ทันตั้งตัว สีเหลืองช่วยเสริมดวงโชคลาภและการเงินให้ดีขึ้น